สวัสดีค่ะ ดิฉันพยาบาลวิชาชีพประจำแผนกผู้ป่วยในโรงพยาบาลมะเร็งชีวามิตรา วันนี้จะมาให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่รับการรักษาด้วยยาเคมีบำบัดค่ะ เคมีบำบัดเป็นอีกวิธีหนึ่งในการรักษาโรคมะเร็ง ผู้ป่วยมะเร็งที่เข้ารับการรักษาโดยการให้ยาเคมีบำบัด จะต้องได้รับการดูแลที่ถูกวิธี เพื่อป้องกันอาการแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้น หรือลดผลข้างเคียงที่จะเกิดให้น้อยที่สุดค่ะ คำแนะนำสำหรับผู้ป่วยก่อนได้รับยาเคมีบำบัดนะคะ หนึ่ง เตรียมร่างกายและจิตใจให้พร้อม สอง รับประทานอาหารที่ให้พลังงานเพียงพอและครบ ห้า หมู่ สาม ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ลิตร สี่ รักษาความสะอาดของร่างกาย ห้า สวมเสื้อผ้าที่หลวมๆไม่รัดแน่น เพื่อสะดวกในการทำหัตถการ เช่น ฉีดยา เจาะเลือด หรือในกรณีผู้ป่วยฝังพอร์ต สำหรับการให้ยาเคมีบำบัดควรสวมเสื้อผ้าแบบผ่าหน้า หก การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันการติดเชื้อ เช่น สวมหน้ากากอนามัย คำแนะนำสำหรับผู้ป่วยขณะให้ยาเคมีบำบัด หนึ่ง สังเกตอาการผิดปกติ เช่น คลื่นไส้อาเจียน หากพบอาการดังกล่าว แนะนำให้รับประทานอาหารอ่อนย่อยง่าย หลีกเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นการทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน เช่น อาหารมัน อาหารกลิ่นฉุน และเมื่อรู้สึกคลื่นไส้อาเจียน ให้ผู้ป่วยหายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ และผ่อนคลาย สอง การระคายเคืองกระเพาะปัสสาวะ การระคายเคืองกระเพาะปัสสาวะแพทย์มักให้น้ำเกลือหรือยาป้องกันไว้ก่อน หรือแนะนำให้ผู้ป่วยดื่มน้ำปริมาณมากๆ สองถึงสาม ลิตรต่อวัน และปัสสาวะทุกๆ สามถึงสี่ ชั่วโมงระหว่างวัน และครั้งสุดท้ายก่อนนอน โดยในแต่ละวันควรให้ผู้ป่วยบันทึกปริมาณปัสสาวะ และสังเกตสี ลักษณะ ปริมาณปัสสาวะ สังเกตว่ามีเลือดปนหรือไม่ หากมีอาการผิดปกติให้รีบแจ้งแพทย์หรือพยาบาลทันที สาม ภาวะแทรกซ้อนจากการรั่วซึมออกนอกเส้นเลือดของยาเคมีบำบัด แนะนำให้ผู้ป่วยสังเกตบริเวณแทงเข็ม หากมีการรั่วซึมจะมีอาการปวด บวม แดง หรือรู้สึกแสบร้อนบริเวณรอบๆเส้นเลือดที่ให้ยาเคมีบำบัด ให้ผู้ป่วยแจ้งพยาบาลทันที สี่ มีอาการแน่นหน้าอกหายใจลำบาก ให้รีบแจ้งพยาบาลทันที คำแนะนำสำหรับผู้ป่วยหลังได้รับยาเคมีบำบัด หนึ่ง แนะนำให้มาพบแพทย์เมื่อพบอาการผิดปกติ เช่น มีไข้ ไอ เจ็บคอ หายใจหอบเหนื่อย ปัสสาวะแสบขัด ปัสสาวะมีสีแดงเป็นเลือด ผิวหนังอักเสบ บวม แดง ร้อน คลื่นไส้อาเจียนมากกว่า หนึ่ง วัน มีจุดจ้ำเลือดตามร่างกาย มีตัวเหลือง ซีด หน้ามืด ถ่ายเป็นเลือด ท้องเสีย หรือท้องผูก สอง รับประทานอาหารที่ผ่านการปรุงสุก หลีกเลี่ยงการทานผักผลไม้ดิบ ผลไม้ไม่ควรทานทั้งเปลือก สาม หลีกเลี่ยงแหล่งชุมชนแออัด และบุคคลที่มีอาการติดเชื้อ เช่น ไข้หวัด อีสุกอีใส เป็นต้น สี่ ดูแลความสะอาดร่างกาย ช่องปากและฟัน ควรเลือกแปรงสีฟันขนนุ่ม หลีกเลี่ยงน้ำยาบ้วนปากที่มีแอลกอฮอล์ ห้า ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ลิตร หก การมีเพศสัมพันธ์ เพศชายควรใส่ถุงยางอนามัย และไม่ควรมีบุตรระหว่างรักษาด้วยยาเคมีบำบัด